สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้เป็นวันพุธนะครับตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่ะล้อมวงเข้ามาครับสำหรับท่านที่เป็นแฟนประจำของบุญรวีตีข่าว รายการนี้ก็ออกช่วงบ่ายๆเย็นๆต่อจากช่วงเช้า ช่วงเช้าตีห้าครึ่งนี่แฟนประจำเพียบเลยครับ ข่าวทะลุไมค์กำลังเข้มข้นกำลังคึกคักและ กำลังเป็นที่สนใจเพราะว่า เล่นกันจริงๆคุยกันจริงๆพูดกันของจริง เอามาเล่าสู่กันฟัง ล้อมวงเข้ามาเลยครับรายการข่าวแบกดิน เวลานี้เอาเอาวันนี้ก่อนอัปเดตก่อน <coughs> อัปเดตก่อน มีเป็นมีตายกันเท่าไหร่เหมือนกับลุ้นหวยนะครับทุกวันที่หนึ่งวันที่สิบหกก็ลุ้นหวยกัน วันนี้เราก็มาลุ้นกันครับ ว่าเป็นตายเท่าไหร่หลักสิบขึ้นครับ หลักสิบขึ้นมาสองวันแล้วนะสบค ศูนย์บริหารโควิด เขาก็แถลงวันนี้ครับก่อนเที่ยง วันนี้มีผู้เสียชีวิตสิบห้าคนเท่าเมื่อวานนี้ รักษาตัวอยู่ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ป่วยใหม่ สองพัน ขึ้นครับ สองพันสิบสอง คน แสดงว่ามันไม่ลดละลงเลยครับ ไอ้จำนวนผู้เสียชีวิต มันมีแต่จะขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น และผู้ป่วยใหม่ มันก็ไม่ต่ำกว่า สองพัน มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมันเป็นเรื่องที่จิตตกของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องที่ขวัญผวาของพี่น้องประชาชน ฉะนั้น มันอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จะแก้ปัญหาตรงจุดไหม ทุกฝ่ายเนี่ยมีความเห็นตรงกันหมด มีความเห็นตรงกันทุกคนนะครับ บอกว่ายังไง บอกว่าที่สำคัญก็คือไอ้กาดนั้นไม่ตกอยู่แล้วพี่น้องประชาชนนั้นไม่มีกาดตก แต่สิ่งที่กาดตกก็คือรัฐบาลในกาดตกซะเอง พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้ทุกคนรักชีวิตรักตัวกลัวตายทั้งนั้น นะไปทำอะไรมาล้างมือล้างมือวันหนึ่งผมล้างมือเป็นยี่สิบสามสิบครั้ง คาดแมสนี่นั่งอยู่คนเดียวไม่เป็นไร แต่ถ้าจัดรายการหลายคนเนี่ยต้องคาดแมสท่านต้องเข้าใจนะครับแต่ผมนั่งคุยคนเดียวไม่ได้เชิญใครมา นั่งอยู่ในห้องคุยคนเดียวก็ไม่จำเป็นต้องคาดแมสเราอยู่คนเดียว และก็เว้นระยะห่างแน่นอนออกไปทานอาหารหรือออกไปที่ไหน ผมไม่นั่งห้องแอร์ก็พยายามอยู่ห่างๆนี่คือกาดไม่ตก พี่น้องพยายามทำแบบที่ผมทำเป็นตัวอย่างที่ดีครับ ช่วยรัฐบาลเขา ช่วยรัฐบาลเขา เพื่อจะได้ลดจำนวนผู้ป่วยจะลดจำนวนผู้เสียชีวิต แต่สิ่งที่ต้องตำหนิวันนี้มาหรือยังไอ้วัคซีนโควิด รัฐบาลบอกวันนี้เทงบอีกสามร้อยยี่สิบเอ็ดล้านซื้อชิโนแวคจำนวน ห้าแสน โดส ไอ้ชิโนแวคเนี่ย พี่น้องประชาชนกำลังหวาดผวากันอยู่ไม่แน่ใจเรื่องคุณภาพของวัคซีน เพราะอะไรหลายคนไปฉีดว่ามันมีอาการข้างเคียงจริงๆมันมีอาการข้างเคียงจริงซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็พยายามไปตามไปดูตามไปตรวจบอกเฮ้ยไม่ใช่เป็นอาการป่วยของผู้ผู้ป่วยมากกว่าแล้วไปฉีดแล้วก็เกิดผสมกันขึ้นมาแล้วก็เกิดการตายขึ้นมาก็พูดเหมือนท่องจำครับ แต่ถามว่าประชาชนเชื่อไหม ความรู้สึกจริงๆผมจะบอกกระทรวงสาธารณสุขให้ประชาชนเขาไม่ได้เชื่อ ส่วนใหญ่จะไม่เชื่อผมถามใครต่อใครฮะ เขาบอกไม่น่าจะเชื่อเขาเชื่อว่ามันมาจากไอ้วัคซีนชิโนแวค ซึ่งผ่านการทดลองมาน้อยได้ผลแค่ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไปฉีด ไปฉีดมันมีผลลัพธ์มาแล้วครับรัฐมนตรีศักดิ์สยามฉีดสองครั้งชิโนแวค ก็ยังไปนอนป่วยเลยติดเชื้อยังไปนอนป่วยนี่มันป้องกันได้หรือไม่เอาคิดกันเท่านี้ก่อนแล้วกัน คิดกันเท่านี้ก่อนแล้วกันแล้ววันนี้ก็ไปสั่งซื้อมาอีก สามร้อยยี่สิบสองล้านบาท เทงบเลยครับ ผมก็ไม่ได้ขัดข้องท่านจะเอาก็เอาเพราะต้องการที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ครับถ้าเราเกิดภูมิคุ้มกันจริงๆมันได้ภูมิคุ้มกันจริงเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ การท่องเที่ยวเราก็จะเปิดได้ไม่ว่าจะเป็นพังงาภูเก็ตพัทยาอะไรก็แล้วแต่ แต่ถามว่าต่างชาติที่เขาจะมาเที่ยวเขาเชื่อไหม เขาเชื่อชิโนแวคไหม เพราะในประเทศที่มาเที่ยวไทยเนี่ย จีนเนี่ย ชิโนแวคผลิตที่จีนแล้วก็สั่งที่จีน แล้วทำไมถึงไม่สั่งแอสตราเซเนกา แอสตราเซเนกานี่สั่งมาแต่สั่งมาน้อย และของเรายังผลิตไม่ได้แล้วทำไมไม่สั่งไฟเซอร์กับโมเดอร์นา ไอ้ตรงนี้แหละครับ มีคนถามผมผมบอกมันเกี่ยวข้องกับการคว่ำบาตรหรือเปล่า มันเกี่ยวข้องกับสงครามการค้าหรือเปล่า เราไปสั่งชิโนแวคมาจากจีน จีนกำลังทำสงครามการค้ากับสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาก็ก็เลสิครับบอกเฮ้ยมึงสั่งมาจากจีนก่อน สั่งมาจากจีนก่อนแล้วมึงมาสั่งจากอเมริกา เขาก็มีท่าทางมีทำท่าว่าจะไม่ให้ จะไม่ให้แต่จะเท็จจริงยังไงไม่รู้แต่มีการติดต่อในภาครัฐบาลณเวลานี้ยังไม่ได้เซ็นสัญญา รัฐบาลกระทรวงสุขยอมรับมีการติดต่อกันจริงอะไรกันจริงแต่วันข้างหน้ายังไม่รู้ว่าเราจะได้วัคซีน อันนี้หรือเปล่าไฟเซอร์ เพราะว่ามันมีข่าวออกมาว่าเราจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย เราจะต้องมี วัคซีนพาสปอร์ต วัคซีนพาสปอร์ตทีนี้ถ้าเราฉีดชิโนแวคมันบันทึกไว้ชิโนแวคเราฉีดแล้ว ถามว่าแล้วถ้าเราบินไปสหรัฐอเมริกาหรือบินไปในสหภาพยุโรปเนี่ยเขาจะให้เราเข้าประเทศไหม มันมีข่าวลืออย่างนี้จริงๆนะครับ อันเนี้ยผมอยากจะให้รัฐบาลตอบคำถามแต่เขาคงไม่กล้าตอบ เขาคงไม่กล้าตอบ มันเป็นข่าวในยุโรปเป็นข่าวในหนังสือพิมพ์ในสื่อต่างๆในยุโรปซึ่งออกข่าวนี้มาว่า ถ้าไปฉีดชิโนแวคจากจีนเนี่ย เขาจะให้เข้าประเทศไหม ในสหรัฐอเมริกาจะเข้าประเทศไหมเพราะเวลานี้มันเกิดสงครามการค้า มันเกิดสงครามการค้าเหยียบขาเหยียบตีนเหยียบมือเหยียบหัวกันอยู่ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาก็กีดกันชิโนแวค นะแล้วประเทศไทยประเทศไทยเรายืนอยู่ข้างจีนเราก็เสมือนกีดกัน ไอ้วัคซีนไฟเซอร์ ทั้งๆที่ทั่วโลกเขายอมรับว่าไฟเซอร์นี้ผลข้างเคียงน้อยและได้ผลถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นข่าวที่เราศึกษากันอยู่ในโซเชียลหรือในในสื่อต่างๆที่เราศึกษากันอยู่ แล้ววันนี้ครับ ก็มีข่าวอย่างนี้ออกมา เอ่อเกี่ยวกับห้าสิบหกจังหวัดบังคับใส่แมส บังคับใส่แมสมันก็มีเรื่องถกเถียงกันมาว่าเฮ้ยไม่ใส่แล้วถูกทำโทษไหมถูกลงโทษไหมถูกคดีไหมเหมือนนายกถูกปรับไป หกพัน บาทแล้วก็คนอีกใครนะถูกปรับไปห้าร้อยบอกเฮ้ยมันน้อยเกินไป มันจะต้องถูกปรับมากกว่านี้ แล้วก็ยกเลิกค่าปรับไปส่งศาล ถามว่าพี่น้องประชาชนกำลังทุกข์ยากไม่มีจะกินอยู่ในเวลาเนี้ย มีที่ไหนไปเสียค่าปรับ หกพัน บาท มันไม่มีครับ คนไม่มีสตางค์เพราะมันตกงาน ข่าวสารวันนี้อย่างที่ผมบอก สภาอุตสาหกรรมชี้นะครับเนี่ยเป็นข่าวในหน้าสื่อวันนี้ นะข่าวสดครบทุกรสสดทุกเรื่องบอกว่าพาดหัวใหญ่เลย สภาอุตสาหกรรมชี้ศูนย์เดือนละแสนล้าน ศูนย์เดือนละแสนล้านนะครับ เป็นแสนล้านที่เราต้องสูญเสีย สูญเสียจากการที่สงครามโควิดเข้ามาโจมตีประเทศไทย สูญเสียจากการที่คนไทยไม่มีงานทำสูญเสียจากการส่งออกสูญเสียทุกล้านทุกด้านเป็นเงินแสนล้าน เพราะ วัคซีน ยังไม่ครบฉีดได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ยังไม่รู้แล้วเวลานี้วันก่อนเขาบอกไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้หรือยัง เอาให้มันได้สี่สิบล้านคนเนี่ยเวลาไหนมันถึงจะได้ เวลานี้ยังไม่ถึงล้านคนเลยครับ นี่คือปัญหาที่ประชาชนก็ลุ้นกันอยู่เอาใจช่วยกันอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาใจช่วยนายกผมรู้ว่าเวลานี้นายกเครียด แล้วพอมาเรื่องใส่แมส ห้าสิบหกจังหวัดบังคับใส่แมส ทั้งๆที่ใครไม่ใส่ เขาบอกก็ไม่มีความผิด ตำรวจเอาไปฟ้องที่ศาลกลายเป็นคดีและศาลได้พิพากษาแล้วผมจะอ่านให้ฟัง จะอ่านให้ฟัง อันนี้เป็นข่าว เป็นข่าวท่านฟังไว้หูไว้หูฟังไว้ มันเป็นข่าวที่ออกมาทางโซเชียลแต่มันมีการอ้างอิงอะไรที่ชัดเจน นะท่านต้องฟังไว้ครับ ต้องฟังไว้ บอกว่าอย่างนี้ ซวยแล้วครับศาลไม่เชื่อว่าใส่หน้ากากป้องกันโควิดได้ ตำรวจจับคนออกนอกบ้านไม่ใส่หน้ากากและฝ่าฝืนคำสั่งผู้ว่าแต่ศาลสั่งว่าคำสั่งผู้ว่าไม่ใช่กฎหมายผู้ต้องหาไม่ผิด นี่เป็นข่าววันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศาลจังหวัดกันทราลักษณ์มีคำพิพากษายกฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมดในฐานกระทำความผิด ในการดำเนินการใดๆหรืออาจก่อให้เกิดสภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะซึ่งอาจจะเป็นเหตุให้โรคติดต่ออันตรายหรือโรคระบาดแพร่ออกไปโดยการไม่สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าก่อนออกจากเคหสถานหรือเดินทางไปในสถานที่สาธารณะหรือสถานที่ใดๆโดยศาลเห็นว่าความผิดฐานฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อนั้นพรบโรคติดต่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรา สามสิบสี่ วงเล็บ หก กำหนดไว้เพียงว่า ห้ามมิให้ผู้กระทำการใดๆซึ่งก่อให้เกิดภาวะไม่ถูกสุขลักษณะซึ่งอาจเป็นเหตุให้โรคติดต่ออันตรายหรือโรคแพร่ระบาดออกไปโดยไม่ได้ให้อำนาจเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อออกคำสั่งกำหนดการกระทำเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่บัญญัติไว้ในมาตราดังกล่าวประกอบกับประมวลกฎหมายอาญามาตราสองบัญญัติให้บุคคลจะต้องได้รับโทษในทางอาญาต่อเมื่อได้กระทำการอันกฎหมายนี้ใช้ในการกระทำความผิดและกำหนดโทษไว้ เมื่อการไม่ใส่หน้ากากอนามัยออกจากเคหสถานไม่มีกฎหมายกำหนดห้ามและกำหนดโทษไว้ประกอบกับลำพังเพียงแต่การไม่ใส่หน้ากากอนามัยออกจากเคหสถานโดยไม่ปรากฏข้อเท็จจริงอื่นประกอบไม่น่าจะเป็นเหตุให้โรคติดต่ออันตรายหรือโรคระบาดแพร่ระบาดออกไปกระทำการกระทำของจำเลยจึงไม่เป็นความผิดจึงพิพากษายกฟ้อง เรื่องนี้ครับร้อยตำรวจเอกกฤษดานาคสุขพนักงานสอบสวนสภ.เบญจลักษ์ก็ได้เปิดเผยว่า เมื่อศาลจังหวัดกันทรลักษณ์มีคำพิพากษาออกมาแล้วคดีนี้เป็นเรื่องที่ทางอัยการจะได้พิจารณาว่าจะอุทธรณ์ยังไงต่อไป อันนี้เป็นข่าวออกมาอย่างนี้ ฉะนั้น ถ้าถามความเห็นผมเราต้องฟัง ศาลนะครับนะเราเคารพ ในคำสั่งของศาลถ้าศาลพิพากษาออกมาจริงๆ แต่ในทางความเป็นจริงเนี่ย ทุกคนหวังดีครับรัฐบาลก็หวังดี ทุกคนหวังดีอยากให้ใส่หน้ากากอย่างน้อยหนักมันก็จะกลายเป็นเบา เราไปเจอเชื้อถ้าเรามีหน้ากากป้องกันอยู่ ถึงอาจจะป้องกันไม่ได้มากนัก แต่ก็ยังได้ป้องกันได้ส่วนหนึ่งก็ยังดี ถามผมผมยังมีความเห็นสนับสนุนให้ใส่หน้ากาก ส่วนไอ้บทลงโทษนั่นนะแน่นอนผู้ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปกำหนดบทลงโทษ บทลงโทษต้องเป็นกฎหมายที่บอกไว้ที่ระบุไว้ถึงอธิบดีควบคุมโรคติดต่อ ก็จะต้องมอบอำนาจให้ ให้ผู้ว่าหรือให้ตำรวจเป็นคนดำเนินการจะปรับไม่ปรับอะไรยังไงนั่นก็ว่ากันไป อันนี้เพียงแต่เพียงว่าศาลชั้นต้นแต่ยังอุทธรณ์ได้อยู่ครับยังอุทธรณ์ได้อยู่ศาลอุทธรณ์อาจจะกลับคำสั่งศาลชั้นต้นก็ได้ โดยตัดสินให้จำเลยมีความผิดก็ได้เพราะระบบของเราเนี่ยเป็นระบบสามศาลคือศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์และก็ศาลฎีกา วันนี้ เข้าเรื่อง ไหนๆก็สนทนากันมา เริ่มต้นแล้ว นะเล่ารายละเอียดต่างๆให้ฟัง คนสนใจเรื่องตะเพิดรัฐมนตรีกลางวงครม. <laughs> ทำไมนายกทำอย่างนี้ ทำไมนายกทำแล้วตะเพิดใคร ตะเพิดใครผมก็ต้องเจาะข่าวมาเล่าให้ฟังคนที่ถูกตะเพิดเนี่ย ไม่ได้นั่งประชุมในครม.เมื่อวานนี้เขาประชุม video conference ครับ ประชุมทางวิดีโอ ก็มีคนนั่งอยู่ไม่กี่คน คนนั่งอยู่ในที่ประชุมก็มีพลเอกประยุทธ์ และก็มีนายวิษณุเครืองามรองนายก มีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์ มีชาวรองนายกและรัฐมนตรีพลังงาน มีนายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีพัฒนาสังคมของประชาธิปัตย์ และก็มี นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีสำนักนายกเลขาธิการ นายกรัฐมนตรีเลขาครม.เลขากรรมการกฤษฎีกา นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรียุติธรรมที่อยู่ระหว่างการกักตัวนี่ลาประชุม มีรายงานว่าเดินทางไปตรวจหาเชื้อนะครับเพราะว่า ในทีมที่ไปรดน้ำดำหัว รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยตายไปแล้วหนึ่งคนที่สุโขทัยก็หลายคนกักตัว ฉะนั้น ผมก็ดูเอ๊ะมีใครมาบ้าง และไอ้คนที่นายกวากเนี่ยด่าเนี่ย ไม่มาประชุม ก็ด่าลับหลังหรือเปล่า นายกไปโทษว่าเฮ้ยมันด่าลับหลังผม ก็มีรายงานข่าวนะครับ ที่นายกวากลั่นขู่ว่าจะปรับรัฐมนตรีออกถ้ามานินทาลับหลังอีก รายงานข่าวเผยว่าการประชุมครม.เป็นไปด้วยดี กระทั่งก่อนปิดประชุม บรรยากาศเริ่มคุกรุ่นเมื่อจู่ๆพลเอกประยุทธ์ก็กล่าวด้วยน้ำเสียงที่มีอารมณ์ว่า มีรัฐมนตรีบางคนพูดจาไม่ดีและนินทาผมในที่ประชุมบางวง ให้ระมัดระวังตัวไว้ด้วยผมเป็นคนตัดสินใจเลือกเข้ามาทำงาน จะชอบไม่ชอบผมอย่านินทาผมให้ได้ยิน ถ้าผมได้ยินอีกผมจำเป็นต้องปรับออก โกรธครับโกรธตัวสั่นเลย ผมจำเป็นต้องปรับออก จะริบโควต้านั้นมาเป็นของส่วนกลางของผมทันที แสดงว่ารัฐมนตรีคนนั้นอยู่ในพรรคการเมืองหนึ่ง นะไม่ได้มาประชุมครับเมื่อวานนี้ พรรคภูมิใจไทยอนุทิน ชาญวีรกุลหรือเปล่า หรือจะเป็นใคร ตามมาครับ ระวังด้วยผมไม่เคยทำให้ท่านเสียหายผมมีทีมงานคอยดู เฟซบุ๊ก ท่าน ผมไม่ไว้วางใจและไม่สบายใจ ใครก็ตามที่สร้างความขัดแย้งเกลียดชังทุจริตถ้ามีปัญหาผมจะพิจารณาเอาออก ผมจะไม่ให้โควต้าพรรคและจะดึงมาเป็นโควต้าของผม คนที่นั่งประชุมวันนั้นเงียบ แต่คนที่ไม่ได้เข้าประชุมก็นั่งฟัง video conference นั่งชมอยู่ ถามว่า ไอ้คนที่นั่งฟัง อยู่ข้างนอก video conference เนี่ย เขารู้สึกยังไง เขาไม่กลัวแล้วครับ เขาไม่กลัวหรอกครับ ในใจเขาอาจจะพูดว่ากูไม่กลัวมึงเดี๋ยวกูจะไปแล้ว คือมันแตกกันเละแล้วนายกก็รู้ว่า รัฐบาลชุดนี้มันแตกกันเป็นเสี่ยงๆแล้ว ถึงเมื่อวานนี้นายกถึงออกคำสั่งไง ออกคำสั่งกวาดมาทั้งหมดเลยครับ กวาดอำนาจของรัฐมนตรีมาทั้งหมด ให้โอนอำนาจมาเป็นของนายกประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว เวลานี้รัฐมนตรีทั้งหมดไม่มีอำนาจอะไรเลยอยู่ที่นายกคนเดียวโอนมาหมดแล้ว รัฐมนตรีก็ได้แต่เดินแกว่งหำไป ทำอะไรล่ะครับทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้นายกเอาอำนาจไปหมดแล้ว แล้วคอรอมอเห็นชอบคอรมอก็ประชุมทางไกลอ่ะ ไม่ได้มีคอรมอประชุมกันยาวแล้วก็เซ็นชื่อเซ็นชื่อประชุมทางไกล ไม่ทราบว่ารัฐมนตรีคนอื่นที่ไม่ได้เข้าประชุมด้วยแต่นั่งดู video conference ทำไมไม่คัดค้านก็คัดค้านได้นี่ไม่ต้องมานั่งเจอตัวกันก็คัดค้านนี่ผมไม่เห็นด้วยครับผมนี่นั่งเงียบเลย ยิ่งนายกด่าก็ยิ่งนั่งเงียบใหญ่ นะแต่ลับหลังนี่พูดจากเขาอัดเสียงไว้ผมจะบอกว่าอัดเสียงไปให้นายกฟัง มีวงประชุมวงนู้นวงนี้วงนี้คือมีคนวางยากันอยู่ คุณอนุทินนะมีคนวางยากันอยู่ สำหรับอนุทินเป็นดาวเด่น เพราะอนุทินไปพูดอะไรหลายครั้งทำให้ประยุทธ์เขามีความรู้สึก อย่างเช่นไปบอกว่าเฮ้ยรออีกสองปีให้ไดโนเสาร์มันไปซะก่อน หมายถึงใคร ก็หมายถึงวุฒิสมาชิกเขาเรียกไดโนเสาร์ แล้วใครเป็นคนตั้งไดโนเสาร์ก็พ่อไดโนเสาร์ใช่ไหม นั่นแหละครับโกรธตั้งแต่นั้นเสร็จแล้วก็ ตั้งคณะกรรมการหาวัคซีนทางเลือก เอาหมอมาเป็นประธานเอานู่นเอานี่แต่ไม่มีกระทรวงสาธารณสุขไม่มีรัฐมนตรีสาธารณสุขอยู่ในนั้นเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการหาวัคซีนทางเลือกเลย บทบาทในการปราบ โควิดเนี่ยเป็นบทบาทของอสบค พลเอกประยุทธ์เป็นผู้อำนวยการดูแลทั้งหมดบูรณาการทั้งหมด ก็ปราบไม่สำเร็จ ตายวันละเป็นสิบสิบกว่าคนสิบกว่าคน นะป่วยอีกวันละ สองพัน กว่าคนบางวันเนี่ยเกือบถึง สามพัน คน ฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยเนี่ย เขาก็ออกมาโพสต์เฟซ ก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าไอ้สบคเนี่ยควรจะยุบได้แล้ว ทำไมไม่ปล่อยให้กระทรวงสาธารณสุขเขาดำเนินการเขามีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ในการปราบโรคติดต่อ ทำไมหน่วยความมั่นคงต้องมายุ่งโยนให้เข้าไปคนพูดอยู่ในพรรคภูมิใจไทย อันนี้ก็เลยมีการโต้ตอบกันมาจากผู้ช่วยรัฐมนตรี ด็อกเตอร์ศักดิ์สกวยก็ออกมาพูดอะไรล่ะเลมโบ้หรืออะไรชื่อจริงก็ชื่ออะไรผมก็จำไม่ได้แล้วออกมาตอบโต้ว่าเฮ้ยมันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรของเขาเนี่ยนะผมไม่อ่านให้ฟังหรอก นะ ออกมาตอบโต้ฉะนั้นตอบกันไปโต้กันมาแล้วผมก็บอกเฮ้ย เวลานี้ใครเป็นฝ่ายค้านวะเนี่ย แล้วฝ่ายค้านไปไหนหมดเพื่อไทยก้าวไกลไปอยู่ไหนหมดเสรีเตมียเวทพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เสรีรวมไทยไปอยู่ไหนหมด เวลานี้ ภูมิใจไทยเป็นฝ่ายค้านประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้าน พลังประชารัฐเป็นรัฐบาลเป็นแกนนำรัฐบาลพรรคเดียว เป็นพรรคเดียวที่เป็นรัฐบาลนอกนั้น ไปเปลี่ยนสีเปลี่ยนตัว ไปกลับสีเปลี่ยนตัวไปเป็นฝ่ายค้านตอนไหนวะเนี่ยผมก็งงอยู่ งงอยู่ครับ ก็มันจับต้นชนปลายไม่ถูกใครเป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายค้าน คือออกมาด่ากันเองอะ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยแลนด์แดนสยามครับว่ารัฐบาลเราเป็นอย่างเงี้ย แล้วพี่น้องประชาชนจะมีความรู้สึกไง จะมีความรู้สึกไง ความหวังมันจะเกิดกับพี่น้องประชาชนไหม ถามนักธุรกิจทั้งหลายสิ ความหวังจะทำให้ธุรกิจเดินหน้าไปไหม ความหวังจะให้พี่น้องทั้งหลายได้มีงานทำนะมีความหวังไหม เออหายไปไหนเนี่ยรัฐมนตรีแรงงานไปอยู่ไหนเนี่ย หางานให้คนทำหน่อยสินี่ไม่มีจะกินแล้วรถลาถูกยึดไปหมด ไม่มีเงินเสียค่าบ้าน ไม่มีเงินเสียค่าเช่าบ้านไม่มีเงินเสียค่าผ่อนบ้านไม่มีเงินเสียค่าผ่อนรถยนต์ไม่มีเงินจะซื้อข้าวกินแล้ว เพราะคนไม่มีงานทำมันจะเอาจะมาที่ไหน ถ้าลืมหน่อยลืมเผลอคาดลืมคาดหน้ากากออกไปโดนปรับอีก หกพัน อีกต่างหาก จะเอาที่ไหนไปเสียล่ะค่าปรับแพงอย่างนั้นแต่พี่น้องเขาไม่ลืมแล้วกาดไม่ตกไอ้ที่กาดตกคือรัฐบาลเว้ย รัฐบาลกาดตก ฉะนั้นแทนที่จะมาโทษชาวบ้านอย่าไปโทษต้องโทษรัฐบาลด้วยกันเองทำไมถึงโทษก็ดูสิครับ มันเป็นคณะรัฐมนตรีแบบไหนกันแน่ ออกมาทะเลาะกันทุกวันทุกวันทุกวันจนประชาชนรำคาญแล้วบอกเฮ้ยมึงปกครองบ้านเมืองยังไงวะ ออกมาทะเลาะทุกวันท่านนายก เดี๋ยวคนนั้นก็ใส่นายก คนนี้ก็ใส่นายกคนนั้นก็ไปแอบนินทาอยู่ๆนายกไม่พอใจบอกมึงด่ากูมาเยอะแล้วกูเอามั่งวันนี้ นะอย่าให้ได้ยินอีกนะกูปลดออกไปเลย ผมชอบในความกล้าหาญของนายกเพราะท่านเป็นทหารท่านตรงไปตรงมาผมเข้าใจท่านมีความหวังดีต่อบ้านเมือง ผมเข้าใจแต่ท่านเดินทางผิด ผมมานั่งตรงนี้ผมวิพากษ์วิจารณ์ผลงานรัฐบาลไม่ได้เอาเรื่องส่วนตัวท่านมาเกี่ยวข้อง ฉะนั้นผลงานรัฐบาลการดำเนินงานรัฐบาลมันมาในทางที่ผิดเช่นวัคซีนหาไม่ได้ช้าฉีดช้า ให้พี่น้องประชาชนต้องตายวันตายคืนวันละเป็นสิบศพ ท่านนั่งอยู่บนซากศพพี่น้องประชาชนและถามว่าวันนี้ วันนี้ท่านเคยออกมาขอโทษพี่น้องประชาชนไหม ไม่มี ไม่มีใครตายก็ตายไป ใครที่เดือดร้อนรักษาตัวอยู่กับบ้านโทรศัพท์ก็ไปเถอะให้คนมารับไปโรงพยาบาลยังไม่มีเลย ฉะนั้นวันนี้การแสดงออกของนายกในการตะเพิดรัฐมนตรีกลางวงครม.เนี่ย ประชาชนเขารู้กันไปทั่วหมด ว่านี่ทะเลาะกันแล้ว เมื่อทะเลาะกันอย่างนี้จะนำรัฐนาวาไปสู่เป้าหมายได้อย่างไรครับพลเอกประยุทธ์ ตะเพิดกันอย่างนี้แล้วคนที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยกันเป็นรัฐมนตรีด้วยกันออกมาตะเพิดกันอย่างนี้ หมายความว่ายังไง ทะเลาะกันแล้ว แล้วถ้าเขาถอนยวงออกไปเนี่ยแน่นอนท่านต้องคืนอำนาจท่านต้องยุบสภา มันก็เป็นไปตามความปรารถนาของท่านหรือเปล่า ถึงส่งรัฐมนตรีไปคุมที่นู่นที่นี่ส่งรัฐมนตรีแป้งไปอยู่ปากใต้ไปคุมไปดูแลเรื่องเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท คนเขาก็สงสัยว่าทำไมต้องไปทำอะไรขนาดนั้นมีวาระซ่อนเร้นอะไรหรือเปล่าในการหาเสียงหรือเปล่า นะเดี๋ยวผมจะคุยไว้ในรายการข่าวทะลุไมค์พรุ่งนี้เช้า ท่านตามให้ได้ก่อนแล้วกัน แล้วพรุ่งนี้จะมีข่าวสำคัญข่าวลึกๆท่านไปชมในรายการข่าวทะลุไมค์ เข้าไปใน YouTube นะช่วงบ่ายก็ บุญรวีตีข่าวที่ผมนั่งชมกราบขอบพระคุณทุกท่านจริงๆครับที่เข้ามาชมรายการบุญรวีตีข่าวและข่าวทะลุไมค์ทาง YouTube ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามครับและแชร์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 ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ